เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกครับ ที่ผู้ประกอบการมาม่า
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่5รายร่วมกันแถลงขอขึ้นราคามาม่า
คือเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ร่วมกันเราอยู่นะคะ แยกกันเราตายค่ะ
<laughs> ครับ
ก็คือไปขอยื่นแบบนี้เลยพี่โอไปยื่นหนังสือไปยื่นต้นทุนนะว่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นบ้าง
ครับ
เพราะฉะนั้นการปรับขึ้นราคาค่ะคุณผู้ชมคะขอ2
โอ้โห
บาทต่อซองเนี่ยกระทบไม่น้อยเลยนะกระทบเยอะ ผู้ประกอบการผู้ผลิตนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะแถลงข่าวกันแล้ว1รอบแล้วก็ไปที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เพื่อที่จะยื่นหนังสือขอปรับขึ้นราคา
เธอไม่รู้เหรอเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกครับ ที่ผู้ประกอบการมาม่า
ค่ะ
ยักษ์ใหญ่5รายร่วมกันแถลงขอขึ้นราคามาม่า
คือเขาบอกว่าปรากฏการณ์นี้เป็นปรากฏการณ์ร่วมกันเราอยู่นะคะ แยกกันเราตายค่ะเพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่บอกว่าขอขึ้นราคาแล้วเมื่อวานนี้ก็คือไปขอยื่นแบบนี้เลยพี่โอไปยื่นหนังสือไปยื่นต้นทุนนะว่าอะไรที่มันเพิ่มขึ้นบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยมาดูก่อนค่ะว่าการบริโภคในบ้านเราเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
สูงเป็นอันดับ9ของโลก
เฉลี่ยคนหนึ่งกี่ซองต่อปีได้
53.2 ซองต่อปีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นสเกลแล้วว่าโอ้โหบริโภคเป็นอันดับ9ของโลกคนหนึ่ง53
<laughs> ครับ
ซองต่อปีเนี่ยนะคะมันกระทบกับคน
มาดูกระทบกับคนตลาดมาม่าเป็นตลาดใหญ่มากนี่คุณวิลาสินีฐานเศรษฐกิจเขานำเสนอมาบอกว่า
ค่ะ
ความต้องการบะหมี่ของประเทศเราเนี่ยไอ้นี่คือล้านบาทหรือล้านซองล้านหน่วยเหรอ
ล้านหน่วยบริโภคพี่โอ
ปี 60เท่าไหร่
3,390 ล้านหน่วยบริโภค
ก็คือล้านซองนั่นแหละว่างั้นเถอะปี61
ซองใช่ 3,460
ปี62
3,570 ล้าน
ปี63
3,710 ล้าน
ปี64
3,630 ล้านนะพี่โอ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นการปรับขึ้นราคาค่ะคุณผู้ชมคะขอ2 บาทต่อซองเนี่ยกระทบไม่น้อยเลยนะกระทบเยอะแต่ถามว่า5ผู้ประกอบการที่พี่โอบอกว่าปกติเขาก็จะแข่งขันกันแบบดุเดือดนะเพราะว่าตลาดนี้ตลาดใหญ่ต้องดูค่ะว่าแต่ละแบรนด์แต่ละยี่ห้อนั้นมีส่วนแบ่งการตลาดมากน้อยแค่ไหนมูลค่าการตลาดทั้งหมดของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในบ้านเราคือ
โอ้เขาไม่เคยรวมตัวกันติด
20,000 ล้านพี่โอแล้วก็ในปีที่ผ่านๆมา 2-3 ปีที่ผ่านมาพี่โออย่าลืมนะคะตัวเลขกระโดดขึ้นเรื่อยๆหน่วยผู้บริโภคเนื่องจากอะไรเนื่องจากเศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไปบริโภคเรื่องของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันมากยิ่งขึ้นนี่คือปี 63 นะคะ
ครับ
มาม่าครองส่วนแบ่งอยู่ 48%
ก็เท่ากับเกือบ 10,000 ล้านเอา 9,000 กว่าล้านแล้วกันต่อมาอันดับ2
ไวๆครองส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 24% ยำยำอยู่ที่ 16% แล้วก็อื่นๆที่ 12%
นี่คือการโฆษณาให้ฟรีนะครับ
เราเอาแฟกต์หรือเอาข้อเท็จจริงมาดูนะคะ
20,000 กว่าล้าน เอาผู้ผลิตผลิตทั้งหมดแล้วไอ้ 20,000 กว่าล้านตลาดเนี่ยมันส่งออกหรือว่ากินในประเทศ
ในประเทศ 85%
ส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านเท่าไหร่นะ
10-15%
มาม่าไทยเนี่ยนะ
คือ บ้านเรานี่ใหญ่มากนะพี่โอนะคะแต่ทีนี้
เอาแล้วมีส่วนประกอบของต้นทุนอยู่ตรงไหนบ้าง
คือเขาบอกว่าต้นทุนของเขาเพิ่มเนี่ยเราก็ต้องมาดูซิว่าสัดส่วนของวัตถุดิบที่เขาใช้ประกอบเนี่ยมันมีอะไรแล้วมันเพิ่มจริงหรือเปล่า 70% คุณผู้ชมเป็นแป้งสาลีซึ่งแน่นอนว่าแป้งสาลีในช่วงที่ผ่านมาสงครามรัสเซียกับยูเครนมันกระโดดขึ้นไปหลายเท่าตัว
แป้งสาลีตลาดใหญ่ที่สุดที่เป็นวัตถุดิบสำคัญที่สุดอยู่ที่ไหนรู้ไหม รัสเซีย ราคาแป้งสาลีขึ้นต่อมา
70% ของเขา น้ำมันปาล์มพี่โอ
น้ำมันปาล์มตอนนี้ปาล์มก็แพงครับน้ำมันปาล์มก็แพงขึ้น
20% เป็นน้ำมันปาล์มแล้วพี่โอลองดู2ตัวแป้งสาลีกับน้ำมันปาล์มบวกกันแล้วเนี่ย
ปาไป 90% ละ
เหลืออีก 10% เป็นแค่เครื่องปรุงรสต่างๆเนี่ยเครื่องปรุงรสก็ไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะพี่โอขึ้นหมดทุกอย่างนะคะเพราะฉะนั้นนี่เป็นโครงสร้างของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่อยากจะให้ได้ดูกันถามว่าเอาแล้วตกลงที่เขาขอขึ้นเนี่ยเขาขาดทุนเขากำไรมากน้อยแค่ไหน้
ครับ โอ้ โอ
ทำมาให้ดูพี่โอ
เอามาม่า
มาม่าของไทย President Food เนี่ยนะคะดูรายได้รวมปี 64 กับช่วง 6 เดือนแรกของปีนี้
ครับ
64 ก่อน 64 เนี่ยเขาได้มีรายได้อยู่ 25,000 ล้าน
โอ้โหขายมาม่าเนี่ย 25,000
อันนี้รายได้นะแต่กำไรสุทธินะพี่โอกำไรสุทธิอยู่ที่
บาท
3,574 ล้านสัดส่วนไปคำนวณมาให้เพิ่มเติมก็คือว่าอยู่ที่ประมาณสัก 14% ใช่
14-15%
ส่วนปีนี้
ปีนี้
65 กำไรสุทธิต่อรายได้เนี่ยที่เป็นสัดส่วนตัวเลขที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย
ครับ
คือเหลือ 8.94
เอาก็ยังมีกำไรอยู่
ก็ยังมีกำไรอยู่
นี่ไงที่อธิบดีกรมการค้าภายในพี่ตังผมบอกว่าต้องไปดูต้นทุนมันสิว่าเป็นยังไง
นี่คือดูผลประกอบการก็พอจะเห็นคร่าวๆ
เอาดู
ดูสหพัฒน์ซื่อสัตย์ของสหพัฒน์นะคะปี
ซื่อสัตย์ของสหพัฒน์
64 เขามีกำไรสุทธิต่อรายได้ 5.12 พี่โอ
ปี 65 มกราถึงมีนา
ปี 65 อยู่ที่ 4.42 อันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ที่ราคาถูก
ก็ยังใช้ได้อยู่ เอาไวๆ
ไวๆกำไรสุทธิต่อรายได้ปี 64 อยู่ที่ 4.5%
ยังไหวอยู่นะ
ยังไหวอยู่ยำวันไทยอุตสาหกรรมอาหารนะคะอยู่ที่ 5.25% ส่วนนิชชินอยู่ที่
นิชชิน
12.19% อันนี้เป็นกลมๆ
โอ้แสดงว่า ยังมีกำไรอยู่เพียงแต่ว่าต้นทุนสูงขึ้นสัดส่วนกำไรลดลง
เขาบอกว่าถ้า
อธิบดีกรมการค้าภายในจะเป็นหนังหน้าไฟในการพิจารณาให้ขึ้นไม่ขึ้นนะ
แต่ว่า
เพราะทุกมันบุกครัว
ค่ะ ซาวเสียงแล้วเนี่ยอาจจะได้แค่บาทเดียวไม่งั้นเนี่ยก็คือบอกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นอาจจะไม่มีสินค้าขายในประเทศไทยอาจจะไปส่งออกมากขึ้นก็ได้เพราะขายในต่างตลาดต่างประเทศแต่เราก็ยังต้องกินต้องใช้อยู่ดีพี่โอนี่เป็นหนึ่งอีกทุกบุกครัวคนไทยนะคะ
2 บาทนี่เยอะนะ